ออกมาเก็บช่วงเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงๆ กว่าๆ ครับ เจอแบบนี้หายเหนื่อยเลยไหมครับเนี่ย เป็นไงครับพี่น้อง หายเหนื่อยกันเลยไหมครับเนี่ย ขาวๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้เป็นไงครับ อันนี้ก็ชื่นใจเลยครับผม เก็บแล้วเราต้องตัดนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะไม่แก่ โดนลมแล้วมันจะไม่แก่นะครับ นี่ครับ ขอนนี้เมื่อตอนหน้าหนาวก็ขึ้นเยอะนะครับ ที่เคยลงคลิปไป อ่อนนะครับ อย่างนี้หายเหนื่อยครับ มีแรงเดินครับผม เข้าป่าช่วงนี้ก็ระวังนะครับ ระมัดระวังนะครับ งูกะปะนะครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าเขา ระมัดระวังกันหน่อย ดูอีกกลุ่มนี้ครับ ก้อนนี้เป็นไงครับ สุดยอดนะครับ บอกเลยหายเหนื่อยครับ มันอ่อน ขาวโบ๊ะครับนี่ ใครที่ชื่นชอบผลงานของจุ้ยแก๊งป่าแตกนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ ที่ติดตามและดูผลงานมาตลอดนะครับ ผมก็จะทำคลิปแนวทางแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมกันครับ ใครที่ไม่มีโอกาสได้เข้าป่าหาเห็ดนะครับ ก็ให้ฟินไปกับการหาเห็ดของผมครับ ดูแล้วให้มีความสุขนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เห็ดนาแล้งนะครับเนี่ย ขึ้นหนามากครับ เป็นกระจุกเลยครับ อย่างนี้ก็หายเหนื่อยที่พี่น้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยเห็ดหน้าแล้งจะงามได้ขนาดนี้ วิถีคนบ้านป่านะครับ อยู่กับป่าก็หากินกับป่า ใจมันรักครับ มันชื่นชอบแต่เด็กแล้ว นี่ฮะ ไปทำน้ำยานะครับ อร่อยมาก ใครไม่เคยกินลองซะ แล้วจะติดใจ ดูกันยาวๆ นะครับ เก็บกันยาวๆ เยอะเลยครับขอนนี้ ขึ้นหนามาก นี่ฮะ แต่ละปั้นแต่ละจุกครับ ดูฮะ มันอ่อนไปเลยครับ เราตัดเพื่อที่จะให้มันขยายเชื้อนะครับ ครั้งต่อไป เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆ ที่ผ่านมาว่า ถ้าเราตัดดึงจุกออกมาแล้วตัดเนี่ย เชื้อมันจะเดินดีนะครับ มันจะขึ้นดีทุกครั้งทุกรอบนะครับ แต่ก็ยังขึ้นน้อยกว่าตอนหน้าหนาว หน้าหนาวขอนนี้นี่ราชาเลยครับ แต่หน้าแล้งได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ นี่ก็แตกซิก เที่ยงกว่าๆ ด้วย ร้อนโคตร นี่ฮะ ดูจุกนี้ฮะ น่ากินไหมครับเนี่ย จากประสบการณ์ไม่เคยพลาดนะครับ รู้ว่าเห็ดอะไรจะขึ้นนี่ เดินมานานครับ มากกว่า 30 ปีครับเดินป่า ร้อนสุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ เดี๋ยวไปโดนขอนต่อไป